ถ้าพูดถึง Peak Design ชาว gadget ชอบของเท่ๆแบบพวกเรานะครับก็คงจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง ยิ่งโดยเฉพาะสายเดินทางบ่อยๆ ชอบปีนเขาเดินป่าพกกล้องนะครับชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วชอบ accessory เกี่ยวกับการเดินทาง ก็น่าจะต้องรู้จัก Peak Design กันอยู่แล้วครับ Peak Design เขาขึ้นชื่อเรื่อง Ecosystem มากๆครับเขามีลายสินค้าเยอะมากๆ แล้วยิ่งเป็นไอเทมที่เกี่ยวกับมือถือเป็น accessory เกี่ยวกับมือถือของเขานะครับเรียกได้ว่ามันสามารถใช้งานร่วมกันได้อย่างหลากหลายมากๆนะครับอย่างที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะคุ้นตากันเลยก็คือจะเป็นเคส iPhone หรือว่าเคสมือถือที่จะมีช่องอะแดปเตอร์ด้านหลังสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับตรงนี้เป็นเทคโนโลยีของ Peak Design เขาเลยชื่อว่า Slim Link นั่นเองครับที่เราสามารถนำไปใช้กับอุปกรณ์เสริมได้อีกหลากหลายมากๆของทาง Peak Design เขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนไว้จับมอเตอร์ไซค์แขนจับรถยนต์ Ball Catch ไว้ติดบนรถยนต์ MagSafe Charger ต่างๆ Card Wallet ต่างๆ หรือจะเป็นพวก Mobile Accessory ต่างๆ อีกมากมายเลยครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาแนะนำไอเทมเจ๋งๆ ชิ้นหนึ่งของทาง Peak Design นะครับนั่นก็คือ Peak Design Mobile Tripod นั่นเอง ที่สร้างมาตอบโจทย์คนที่อยากเสริมฟังก์ชันของมือถือของเราให้มันเฟี้ยวยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเอาไปไว้เป็นขาตั้งไว้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้ง่ายขึ้น เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าหลังจากไปใช้งานจริงมาเป็นยังไงบ้าง ผมชอบหรือไม่ชอบจุดไหนบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแบบเต็มๆกันเลยครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง InTrend Mall มากๆนะครับที่ได้ทำการส่งเจ้าตัว Peak Design Mobile Tripod ตัวนี้มาให้ผมลองและมารีวิวแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองครับต้องขอขอบคุณมากๆครับก่อนอื่นเรามาดูแกะกล่องกันครับในกล่องไม่มีอะไรมากมาย มีคู่มือการใช้งาน มีถุงใส่สำหรับพกพาครับและตัวของ Mobile Tripod นั่นเอง มาดูดีไซน์ของเจ้าตัว Peak Design Mobile Tripod กันครับเขาออกแบบโดยทีมวิศวกรที่ออกแบบขาตั้งของ Peak Design โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ได้รางวัลมามากมายเลย ดีไซน์เนี่ยเขาทำออกมาได้บาง แล้วก็กระทัดรัดสุดๆครับเมื่อเราพับเก็บแล้วเนี่ยหนาราวๆครึ่งเซนเองนะครับเอาไปติดมือถือเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเถอะทะเลย ขนาดเล็กพอๆกับพวก wallet พวกบัตรต่างๆเลยนะครับวัสดุเนี่ยตัว body กับขาเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียมนะฮะวิธีใช้งานเนี่ยเราก็สามารถใช้งานร่วมกับ MagSafe แปะติดมือถือเราได้ง่ายๆเลย หรือจะใช้กับเคสของ Peak Design ที่มีเทคโนโลยี Slim Link ก็ได้เช่นกันครับ พอเรากางออกเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีเจ้าตัวหัวที่เป็นกลมๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นหัวบอลแบบแม่เหล็กครับ ปรับหมุนได้ 360 องศาเลย มีความหนืดกำลังดีครับ ส่วนใครอยากปรับความหนืดของตัวข้อต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงขาที่เขาพับไว้เนี่ยมันจะมี ตัวไขควงเล็กๆแอบซ่อนอยู่นะครับเป็นไขควงแบบหกเหลี่ยมที่ติดโดยแม่เหล็กนะครับวิธีคือเพื่อนๆแค่แกะออกมาแล้วก็เอาไปขันตรงบริเวณรูตรงนี้นะครับเขาก็จะไว้ปรับความหนืดนั่นเองพอปรับความหนืดเนี่ยเราก็จะใช้งานได้หลากหลายองศามากขึ้นนั่นเองโดยที่โทรศัพท์เราจะไม่ตกลงไปนะครับส่วนขาพอเรากางออกมาก็จะเป็นแบบ tripod ครับปลายของขาเนี่ยก็จะมีวัสดุแบบ TPU ทำให้เราวางแล้วไม่ลื่นแถมยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้อีกด้วยครับส่วนการใช้งานครับเราสามารถใช้งานได้หลากหลายพอสมควรนะสมมุติเราแปะเข้าไปแล้วนะครับตัวอย่างแรกเลยที่ผมจะแนะนำก็คือเราแค่เอาขาเขาออกมาเฉยๆเลยโดยยังไม่ต้องกางขานะครับเราก็จะสามารถวางมือถือได้แบบแนวตั้งแบบนี้ได้ง่ายๆเลยหรือจะเป็นแบบแนวนอนก็ได้เช่นกันครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้แบบแนวนอนเพื่อนๆก็อาจจะต้องหมุนเจ้าตัวแกนของ tripod นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งเป็น 90 องศาแทน 2 แบบแรกนี้ครับผมว่าเหมาะกับคนที่ต้องการดูคอนเทนต์แบบหยิบขึ้นมากางเร็วๆดูระหว่างทานข้าวเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายสุดเลยนะส่วนอีกวิธีก็คือเป็นการจัดเต็มครับกางออกมาแบบ tripod เลยอันนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานแบบ outdoor ที่พื้นผิวอาจจะไม่แน่นอนนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะชัวร์สุดเลยนะฮะแล้วก็สามารถตั้งได้ทั้งแบบแนวนอนและแนวตั้งอีกด้วยผมว่าวิธีนี้ครับเหมาะกับการเอาไปทำคอนเทนต์ครับเอาไปวางมือถือถ่ายรูปเอาไปวางแบบถ่ายวิดีโอเวลาเราไปเที่ยวตามภูเขาตามที่อะไรต่างๆนะครับเราก็แค่วางเอาไว้แล้วก็แบบเซลฟี่ได้เลยอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยหรือเพื่อนๆจะเอาไว้ดูคอนเทนต์เฉยๆก็ได้เช่นกันครับแบบกินข้าวก็อยากกางขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะได้เรื่องความสูงนี่ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นจากวิธีแรกนะวิธีใช้งานแบบสุดท้ายนะครับก็คือการใช้งานแบบลักษณะของไม้เซลฟี่หรือเป็นด้ามจับเวลาเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับเราก็แค่ดึงออกมาแล้วมันก็จะเป็นด้ามเดี่ยวๆของขาพับใช่ไหมมันจับแล้วก็เดินถือถ่ายไปมานู่นนี่นั่นนะครับก็จะทำให้การถ่ายของเรามัน stable มากขึ้นนะครับจับถือง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้องศาที่ดีด้วยไม่เมื่อยมือนะวิธีนี้ก็พอจะทดแทนไม้เซลฟี่ได้นะครับเพราะว่าเราพกแค่ตัวนี้แปะไปด้านหลังมือถือเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถถ่ายทำได้แบบง่ายๆแล้วในส่วนของประสบการณ์การใช้งานครับจากที่ผมไปใช้งานจริงมาต้องบอกเลยค่อนข้างประทับใจพอสมควรครับอย่างแรกก็จะเป็นเรื่องดีไซน์นะครับที่ค่อนข้างเนียบเลยทีเดียวการตัดขอบมุมอะไรต่างๆไม่มีให้ตำหนิเลยคือเนียบมากๆตามสไตล์ของ Peak Design อยู่แล้วแถมการใช้งานคือใช้งานได้จริงอย่างแน่นอนครับเขาไม่ได้สักแต่ว่าทำออกมาแบบเท่ๆอย่างเดียวนะครับเอาไปใช้งานรับน้ำหนักได้จริงนะครับองศาอะไรต่างๆทำได้ดีมากๆความหนืดกำลังดีการรับน้ำหนักมือถือเราเอาไปวางนะครับไม่รู้สึกหงุดหงิดแต่อย่างใดใช้งานได้ดีมากๆอันนี้คือสิ่งที่อยากจะชมก่อนเลยครับส่วนการใช้งานที่ผมชอบสุดนะครับก็คงจะเป็นการกางแบบ tripod เต็ม max ของเขาเลยนั่นเองครับเพราะว่ามันแข็งแรงจริงๆแล้วก็เอาไปใช้ที่ไหนก็ได้พื้นผิวเราจะขรุขระพื้นผิวเราจะเรียบคือเราวางได้หมดเลยและอีกอย่างที่ผมชอบนะก็คือไอ้ตรงแกนที่มันเป็นลูกบอลของเขาที่ไว้ปรับองศาเนี่ยสมมุติเพื่อนๆไปวางบนโขดหินหรือวางบนอะไรก็ตามที่มันไม่ได้เรียบขนาดนั้นแล้วมือถือเรามันไม่ได้อยู่ในแกนที่มันตรงเป๊ะใช่ไหมเราก็สามารถขยับมือถือได้นิดหนึ่งนะครับเพื่อปรับองศาได้นิดหน่อยแล้วภาพของเรามันก็จะออกมาค่อนข้าง perfect นั่นเองส่วนถ้าถามว่ามีข้อสังเกตไหมถ้าใครใช้เคสแบบ MagSafe หรือแปะน้องเขาไปด้านหลังโทรศัพท์เราเลยด้วยวิธี MagSafe ใช่ไหมครับมันอาจจะมีบางจุดที่เรามือไปโดนหรือว่ามันมีการเคลื่อนได้บ้างเล็กน้อยเนื่องจากบริเวณ MagSafe เนี่ย มันเป็นวงกลมแค่ตรงกลางใช่ไหมครับ แต่ว่าจากการใช้งานก็ค้นพบว่าถ้าเราจัดมุมดีๆ มันก็ค่อนข้าง stable นะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ส่วนอย่างอื่นไม่มีอะไรจะติครับ ชอบมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ชอบที่เขาให้ถุงผ้าใส่มาด้วยนะครับ บางทีผมจะเปลี่ยนมาเป็นใช้แบบ power bank MagSafe อย่างเงี้ย เราก็ถอดเขาแล้วก็เก็บเขาไว้สักแป๊บหนึ่งก็ยังได้นะครับ ดังนั้นผมว่าใครที่เป็นคนชอบการใช้งานลักษณะนี้นะ ไปเที่ยวบ่อย ชอบถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอ ชอบใช้ขาตั้งอะไรแนวๆเนี้ย แต่บางทีจะให้พกขาตั้งที่มันแบบใหญ่ๆไปเลย มันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับ มันเทอะทะอะไรอย่างงี้นะ อันเนี้ยจะเป็นตัวตอบโจทย์เลย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆใช้งานในลักษณะนี้นะครับ อยากวางมือถือที่ไหนก็ได้ ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายได้สบาย หรือจะใช้เป็นขาตั้งในการดูคอนเทนต์ แถมยังพกพาไปได้ทุกที่เพียงแค่แปะอยู่หลังมือถือของเราแบบนี้ ในไซส์กระทัดรัดแบบนี้นะครับ Peak Design Mobile Tripod ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะ จริงๆก็ยังมีสินค้าอีกหนึ่งตัวครับที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะ แต่ขอแบบสั้นๆก็แล้วกันนะครับ บางคนเนี่ยเห็น accessory ของ Peak Design หลายอันนะครับที่มันต้องใช้กับระบบ Slim Link ของเขาใช่ไหม แต่ว่าบางทีเราใช้ iPhone 13 iPhone 14 อย่างเงี้ย อย่างผมตอนนี้ผมใช้ 14 Pro ใช่ไหมครับ มันไม่มีเคสขายแล้ว แล้วดังนั้นแล้วเราจะใช้ยังไงใช่ไหมครับ Peak Design เลยมี Product มาทดแทนโดยเฉพาะในจุดนี้นะครับ นั่นก็คือตัว Universal Adapter นั่นเองครับ คือเราจะใช้มือถือรุ่นไหนก็ได้ จะใช้เคสตัวไหนก็ได้ มือถือเพื่อนๆจะรองรับ MagSafe หรือไม่มี MagSafe ก็ตาม เราแค่เอาตัว Universal Adapter นะครับ ลอกกาวออก แล้วแปะไปหลังมือถือของเราหรือหลังเคสของเรา เราก็จะสามารถใช้เขากับ Product ของ Peak Design ที่เกี่ยวกับ Mobile Accessory ไม่ว่าจะเป็นขาจับตัวจักรยาน ขาจับมอไซค์ขาจับรถยนต์ต่างๆ ที่ใช้กับรถยนต์ที่มันผาดโผนหน่อย หรือว่าจะเป็นตัวแบบ Creator Kit ของเขานะครับ เราก็จะสามารถใช้ใน Ecosystem ของ Peak Design ได้ทุกชิ้นเลยนั่นเองนะครับ ขอแค่เพื่อนๆใช้ Universal Adapter ตัวนี้ตัวเดียว มาบอกราคากันครับสำหรับราคาเจ้าตัว Mobile Tripod เนี่ยจะอยู่ที่ 3,150 บาท ส่วน Universal Adapter อยู่ที่ 1,180 บาท เขาไม่ใช่ราคาที่ถูกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Peak Design เป็นสินค้าเป็นไอเทมที่ค่อนข้าง High End อยู่แล้วนะครับ แต่ผมขอยืนยันว่าคุณภาพของเขาไม่ธรรมดาแน่นอน ส่วนเรื่องราคาเรื่องความสบายใจในการซื้อของแต่ละคนมันเป็นเรื่องปัจเจกนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย แต่ผมจะบอกว่าของเขาดีจริงๆครับ ต้องขอขอบคุณทาง InTrend Mall อีกครั้งนะครับ ที่ได้ทำการส่งสินค้าทั้ง 2 ชิ้น มาให้ผมได้แบ่งปันความเฟี้ยวมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ InTrend Mall เขาคือผู้นำเข้า Peak Design อย่างเป็นทางการ และแบรนด์ชั้นนำเกี่ยวกับการเดินทางอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง กระเป๋ากล้อง อุปกรณ์เสริมกล้อง ขาตั้งกล้อง สายคล้องกล้อง อุปกรณ์อื่นๆ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งแบรนด์ Peak Design Nomatic Flextail Ovala และอีกมากมายเลยครับ ล้วนเป็นแบรนด์คุณภาพดี และเน้นเรื่องการเดินทางโดยเฉพาะเลยนะ ใครดูคลิปจบนะครับ สนใจอยากสั่งซื้อหรือว่าอยากไปเยี่ยมชม สามารถกดลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ใต้ description ได้เลยนะครับ ส่วนใครชอบรีวิว gadget เจ๋งๆ แบบนี้ครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปในการรีวิว gadget เจ๋งๆ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไง มีคำถามอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะครบจบทุกมิติแล้ว ผมปลาหมึกจาก Squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพเลยครับ